สวัสดีครับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับวันจันทร์นะครับ วันหวยออกนะครับ รางวัลก็ วันที่หนึ่งนะครับออกศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด เลขท้ายสองตัวเก้าห้านะครับ เลขหน้าสามตัวสี่ ห้า แปด สอง สี่ เจ็ด เลขท้ายสามตัวเจ็ด ห้า ห้า สาม สาม หนึ่ง มาดูนะครับเปรียบเทียบ จากซึ่งผมพยากรณ์ไว้เมื่อสิบห้าวันที่แล้ว นะครับมาดูในกลุ่มเลขซึ่งเคยบอกว่ามันจะมาในชุดรางวัลที่หนึ่งเช่นกลุ่มเลขพวกเจ็ด แปด สอง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สามอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ดบนนะครับก็คือกลุ่มเลขตรงนี้นะครับซึ่งผมพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับลองไปดูคลิปย้อนหลังดูได้ นะครับก็ด้วยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็ได้ทำสองดาวไว้กลุ่มดาวนะครับ หมายเลขเก้านะครับก็ออกเก้าห้านะครับแต่ว่าผมคาดการไว้เป็นเก้าหกนะครับ ก็เก้าเข้านะครับ ทำดอกจันที่เจ็ดไว้แล้วก็ชุดนี้ เจ็ดมีสี่ชุดเห็นไหมครับแต่ผมเน้นไว้ที่ เจ็ด สาม สาม เจ็ดก็มาออกสาม เจ็ดบนนะครับ สี่ เจ็ดอยู่ในของเลขหน้า สามตัวนะครับสอง สี่ เจ็ดนะครับ สี่ ห้า แปดนะครับอยู่ในชุดนี้ห้า แปด แปด ห้าเห็นไหมครับ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้าอยู่ในเลขท้ายสามตัวเจ็ด ห้า ห้านะครับ ก็จะมีเลขที่เข้าข่ายกันอยู่ก็ประมาณ แล้วก็เลขกลุ่มเห็นไหมกลุ่มกลุ่มศูนย์เนี่ยเห็นไหมฮะศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์เนี่ยเห็นไหมศูนย์ สี่อยู่ข้างหน้าห้า ศูนย์อยู่ข้างหลังศูนย์ สามอยู่ตรงนี้ นะครับมันเป็นไปตามทฤษฎีดาวของโหราศาสตร์ไทยนะครับ พยากรณ์ได้ล่วงหน้านะครับเป็นปีนะครับ โอเคเดี๋ยวมา พยากรณ์กันต่อของในงวดต่อไปนะครับ วันที่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็คือตามจักรราศีนี่เลยนะครับทางด้านซ้ายนะครับ ผมวางลัคนาไว้อยู่ที่ราศีกุมนะครับแบ่งตัวเลขอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มสีแดงแล้วกันนะครับกลุ่มสีแดงแต่เป็นอักษรสีเขียวไม่เป็นไรนะครับ แบ่งไว้ตามนี้นะครับก็ วันอังคารนะครับเลขวันซึ่ง ให้คุณเนี่ยคือหมายเลขห้านะครับและช่วงเวลาซึ่งหวยออกเนี่ยตั้งแต่ช่วง สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับก็มี ช่วงวันเลขห้าช่วงเวลาเลขหนึ่งก็มีหนึ่งกับห้านะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ลอง มาดูกลุ่มดาวที่ผมแยกกันมาก็คือสีแดงก็คือลัคนานะครับผมจะให้สีแดงเนี่ยเป็นลัคนาตลอด นะครับแต่ว่าอักษรเป็นสี สีเขียวไม่เป็นไรนะครับสีแดงลัคนาก็จะมีห้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้าเห็นไหมครับตามมุมดาวแล้วก็ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ สาม อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็หกอยู่ตรงเดียวเดียวๆนี้ เจ็ดตัวนะครับในกลุ่มสีแดงมีเจ็ดตัวในกลุ่มสีเขียวมีสามตัวสามเลขก็มีสอง เจ็ด แปดนะครับก็จะเป็น ให้ดอกจันมาที่หมายเลขสอง นะครับให้ความสำคัญหมายเลขสองนะครับ ในช่วงเวลาบ่ายสามเนี่ยเลขสองก็น่าจะ แรงอยู่นะครับทีนี้มาลองมาแบ่งตามทฤษฎีดาวที่ผมทำเอาไว้ นะครับก็ตัวไหนดอกจันก็เน้นกันไว้นิดหนึ่งนะครับ กลุ่มแรกนะครับกลุ่มศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์เลยนะครับทำไปเลยไปกันอย่างเร็วนะครับ กลุ่มที่สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับ แต่ไม่ได้มีทุกเลขนะครับ แล้วก็ ศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ส่วนในชุดศูนย์ตรงเนี้ยนะครับผมจะทำเป็นตัวที่ แยกไว้นะครับตัวนี้เป็นพิเศษนิดหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ อันนี้จะแปลกเป็นตัวเป็นชุดผสมของผมเองในชุดของกลุ่มศูนย์นะครับ ทีนี้มาดูในกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มหนึ่งจะเป็นหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง และ หนึ่ง ห้านะครับ แล้วก็ห้า หนึ่งนะครับ อ่าในชุดนี้ เซตนี้ผมให้สำคัญที่ชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดลอยๆตัวหนึ่งนะฮะหนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ในเซตของกลุ่มหมายเลขสามเนี่ยนะครับผมจะให้เป็นสาม ห้า ห้า สาม เป็นสาม ห้าแล้วนะครับทีนี้มีชุดแค่นี้นะครับแล้วก็มาเป็นชุดของ ห้า สี่นะคือเซตของ สี่ ห้า ทีนี้มาดูในของเซตชุดหก นะครับ ชุดหกจะเป็นหก สามอ่า ผมจะให้สำคัญไว้ที่หมายเลขสามนะครับ แล้วก็สาม หก หก สี่ ยังไม่ทิ้งนะครับหก สี่ สี่ หก และ คู่ยอดฮิตนะครับในบรรดาหมายเลขโทรศัพท์ หก ห้า ห้า หกเป็นคือเลขหก ห้า ห้า หกเนี่ยนะครับหรือห้า หกเนี่ยเป็นถ้าเป็นในกลุ่มคนที่ใช้โทรศัพท์เนี่ยเขาจะบอกว่าราคาแพงเพราะว่าเป็นเลข คู่โชคลาภชุดใหญ่นะครับชุดรองก็จะเป็นสี่ ห้า ห้า สี่ นะครับลองกันมาถ้าเรา มีความรู้เรื่องของกลุ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ทีนี้มาดูในกลุ่มของกลุ่มเลขสีเขียวนะครับ กลุ่มเลขสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นดอกจันที่สองนะครับผมจะทำไว้ให้อย่างนี้สอง เจ็ด เจ็ด สอง และสอง แปด แปด สอง แต่จะไม่ได้ดาวไว้ให้นะครับ อีกเซตหนึ่งนะครับแยกออกมานะครับ ผมจะแยกมาเป็น โดดข้ามมาที่กลุ่มเลขตัวเจ็ดแปดเลย แล้วก็แปดเจ็ด ในกลุ่มนี้จะหมดตรงชุดนี้นะครับ ส่วนเก้าเนี่ยนะครับมันจะเป็น เป็นอะไรซึ่งมันสามารถ ควบรวมกับเลข ได้ทั้งทั้งสองเซต นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึง ตามทฤษฎีดาวหรือตามมุมของมัน นะครับ ผมมองว่า ดาวเกตเนี่ยเป็นดาวนกสองหัวนะครับ ตามหลักทฤษฎีดาวนะครับ ก็ผมคงต้องมองว่าจัดเลขเก้าไว้เลยนะครับเช่นกลุ่ม จากน้อยไปหามากเช่นกลุ่มเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า นะครับ และ เก้า สาม คงให้ตัวเก้าสาม สำคัญแล้วก็สามเก้า นะครับ แบ่งแยกออกไปคือกลุ่มอีกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่ทิ้งนะตรงนี้ถึงแม้ว่าออกแล้วนะครับ ก็มีสิทธิ์มาได้นะครับตัว เก้าห้าห้าเก้าและ เก้าหก หกเก้า ทีนี้มาดูในกลุ่มดาวซึ่งมัน มีตำแหน่งยืนนะครับซึ่งมันยืน ยืนดีแล้วก็มองว่า มันเป็นกลุ่มคู่ผสม ซึ่งน่าสนใจนะครับ กลุ่มผู้คู่ผสมเนี่ยนะครับผมจะแยกให้เห็นเลยนะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ สอง สาม สาม สอง และ สอง หก หก สอง ตรงนี้เป็น คู่ผสม นะครับ และ ซึ่งผมจะเน้นนะครับ เน้น คู่ผสมชุดนี้ผมจะให้เน้นเป็น หมายเลขสองนะครับ และหมายเลขสาม นะครับ ดาวซึ่งได้มุมกันนะครับในวัน นั้นเนี่ยนะครับก็ ดาวซึ่งได้มุมนะฮะคือดาวหกเนี่ยนะครับดาวศุกร์เป็นตำแหน่งมหาจักร นะครับดาวนี้เป็นเกษตรนะครับ แล้วก็ดาว อันนี้เป็นประนะครับ เป็นดาวประ ก็คือดาวอัง คารนะครับ ตำแหน่งแปดราหูยังเป็นดาวนิดอยู่นะครับอยู่ในราศีของราศีพฤษภ นะครับแต่ซึ่งซึ่งผมเปลี่ยนผมทำเลขไว้แต่ชุดที่ผมแบ่งเนี่ยผมแบ่งตามมุมมุมดาวนะครับตามมุมดาวเพิ่งทำมุมเข้าหากัน นะครับแบ่งตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับท่านที่เรียนโหราศาสตร์ไทยดูก็คงจะดูออก นะครับแต่ว่าการผนวก กำลังเลขเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะใช้ประสบการณ์ส่วนตนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมได้ ตรวจมาแล้วนะครับจึงทำได้เลขได้เท่านี้นะครับอันไหนดอกจันไว้ให้ดูเป็นพิเศษ นะครับก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกหวยนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็กลุ่มที่ เน้นหมายเลขเก้าไป นะครับก็ ในเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยก็ได้ประมาณนี้นะครับไม่ได้มี เอาเลข มาบวกกันเป็นหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็วันนี้ก็คง มีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวรอสรุปกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ในกลุ่มของกลุ่ม ไลน์นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คง มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ